105ขนาดกระทะ15แล้วก็ อันนี้อีก เป็น6นะครับ อันนี้ต้องสะอาดหน่อยนะครับอันนี้ไม่สะอาดเลย
เคลียร์กันเองครับ
แล้วก็ เขาบอกเมื่อกี้ก็กดปุ่มสตาร์ทใช่ไหมครับ
ครับ
กดปุ่มสตาร์ท เห็นไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอสงสัยคุณด้วยข้อสงสัย
ไม่ข้างในร่องขอบใน
ไม่ไงครับ
นี่ใช่ไหม
นี่
6 นิ้ว
ครับ
อ๋อเมื่อกี้เราจับตรงนั้นมันเลยไม่ได้
ไม่6เหมือนกันไอ้8เหมือนกันของพี่
มันต้อง7เด็
ผมก็ ผม8ผมได้8
ผมตีไว้ในแม็กว่า7แล้วสเปคติดรถก็7
หนึ่ง ใส่กระทะ
ไปแล้ว
กระทะ กดใส่กระทะ105โอเคแล้วก็ นี่ก็เข้าฝา อ๋อ เอ้า แล้วก็จะบอกว่า ตอกตะกั่ว เข้าไป ที่12 นาฬิกา 12ด้านนอก
2 นาฬิกา
Position output
ตรงนี้มันน่าจะให้เราเลือกเองนะครับผมเลยเลือกจุดนี้นะครับ ผมเลือกเป็น จุบเหล็กเป็นจุบลมนะครับผมเลือกเป็นจุบลม ที่12 นาฬิกา100 กรัมนะครับกระทะตัวนี้คือ เขาจะติดมาให้100 กรัม โอ้ แล้วก็
ตัวในใส่ไว้ก่อนแล้วตัวในใส่ไว้
เข้าฝา กดปุ่มสตาร์ทอีกครั้ง
กดปุ่ม start
อันนั้นผมไม่ได้ออกครับ ตัวในนี่ผมไม่ได้ออกเฉยๆแต่ว่ามัน จริงๆต้องเอาออก ทีนี้ ให้เราแกะด้านนี้ครับ
Spin and position inner inside
มาใส่
อ๋อ เรามาใส่ข้างในแทน มันก็บอกรูปอยู่เนาะ แต่มันควรจะเป็นตำแหน่งเดียวกันไหมครับ
ก็น่าจะเป็นตำแหน่งกันครับ
ใกล้เคียงกัน ประมาณนั้น
สตาร์ท
แล้วก็กด start
สาย
โอเค
โอเค
Self calibrate N
น่าจะ
เยี่ยม
F ครับ ออกไป
กด
FR
เดี๋ยวทีนี้ก็ R อีกทีคือเมื่อกี้นี้ calibrate เฉพาะค่าน้ำหนัก
ค่าน้ำหนัก
ค่าพวกนี้ไม่ได้ calibrate นะครับค่าพวกนี้ถ้าจะ
อ๋อ ครับ
calibrate ก็คือ1ไอ2ใช่ไหมครับ2 2 ระยะก็กด2 ไป
ก็กดสองไป อ่ะลองเลยก็ได้ครับ
กด2ไปนะฮะแล้วก็ set diameter gauge position to 100 100ไปที่100ไปที่100นะครับ
10
ครับ 100ก็กด
โอเค
A
อ่าฮะ
ก็โอเคโอเคยังผมกดยังกดแล้วกด
กดแล้วเดี๋ยวเนี่ยมันให้เปลี่ยนตำแหน่ง ตอนแรกเราอยู่ข้างนอกตอนนี้มันอยู่ข้างในน่าจะมาหายตัวนี้เปล่า
ไม่อ๋อเมื่อกี้มันเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนแล้วครับ
ทีนี้ให้เอาไป
มันน่าจะมาหาตัวข้างใน
ที่
อ่า
ข้างใน นั่นคือ
ตัวบาร์ไม่ใช่ มันหาตัวบาร์
อ่ะกด
หาตัวบาร์เพื่ออ้างอิงจากบาร์กลาง
แล้วก็กด
อ่า
แล้วก็
กับเมื่อกี้ให้เป็นระยะ 100
กด A อีกใช่ไหมครับกด A อีกใช่ไหมครับ
ครับ
A
อ่า
กดเรื่อง สับสนในกดไปกดมา
ผมว่าน่าจะต้องเอาคืนก่อน
เดี๋ยว
น่าจะเสร็จ
น่าจะเสร็จ
ขึ้นโอเคแล้ว
น่าจะเสร็จไปแล้วฮะ
ใช่ครับขึ้นโอเค
เอาอีกทีสอง
อ่ะตัวแรกเรา
ดึงมาที่
ที่ขอบ
100
100ครับ
100 100กด A
กด A
เอา A
ปึ๊บ
แล้วก็ไปที่
แล้วก็ไปที่
ไปขอบ
สุดท้ายตรงนั้น
แล้วก็กด A
กด A อีกครั้ง
โอเคครับอ๋อโอเคโอเค
โอเคแล้วก็ ครับ
อ่าอันที่สาม
ที่สาม สำหรับ diameter ก็กด3 set diameter for rim ดึงไอ้ diameter นี่ไปที่
ริม
rim แล้วก็ป้อนว่ากระทะที่เราเอามา calibrate เนี่ยกี่นิ้ว
กี่นิ้วอ๋อ
ครับ ถ้าป้อนเข้าไป สมมติป้อนผิดเป็น 14
อ๋อ
13.5 สมมุติว่า
ใช้8กับ9เป็นตัวลบโอเคครับ
ครับสมมุติว่าเรา calibrate สั่งมันผิดเนาะเอาก็กด D ยอมรับไปมันโอเค มันเข้าใจว่าตัวนี้คือ10 13เมื่อกี้ ถ้าเรากลับไปใช้งานล่ะ F บวก R F บวก R
อ๋อเขาจะหมุนล้อ
ถ้าเรากลับมาใช้งานมันก็จะบอกเราที่ เห็นไหมครับ
14 อ๋อมันก็จะเพี้ยนไป
อืม 20อืม อืม
โอเคโอเค
เรา สรุปก็คือเราต้องเข้าไป
ค่าเริ่มต้นเซตไว้ที่นั่น
calibrate ใหม่ F บวก R
เอาเมาส์เลย
เราต้องเข้าไป calibrate ใหม่ F บวก cal 2
ไอ้รหัสบวกบวกนี่แหละมันสิบ่เป็น
2
สามครับ
สามตอนนี้
ตัวที่สาม
แล้วก็ไป
15ตอนนี้มัน
ที่
เหมือนเดิม
15
ขอบ
เซตไป
แล้ว
ก็คือ 15 15เราก็กด B เลย
ที่ กด D
โอเคนะ
โอเค
โอเค
เข้าใจแล้ว น่าจะ
forward gate มา
อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
4
สี่
โอเค กด 4
มาไม้
90 องศา
set gate พอ90องศาอ๋อไม่ต้อง
เดี๋ยวนี่เอาตรงนี้
เดี๋ยว
ปล่อยเลย
นะครับปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยเออ
อ๋อ90องศาปล่อยเลย
90 องศากด B
กด B
แล้วก็
เอามา
มา
ดึงมาแตะโอ้
แตะ
เอามาแตะ
ต้องเอา
เอาออก
ล้อออกอีก ต้องเอาล้อออกนี่ ก็แตะหน้าแป้นใช่ไหมครับ
เอาสานิดช่วยพี่ด้วย
แล้วเราก็เอามาแตะที่หน้าแป้น
เอามาแตะหน้าแป้น อ่าฮะ
กด B
กด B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 
B B
ก็โอเค
โอเคปล่อย
โอ้
ไม่ได้
แต่ข้างนี้
โอเค เดี๋ยวทีนี้ลองก่อนว่าไอ้ที่
โอเค
calibrate ตะกี้นี่
ข้าง
ใช้ได้ไหม ไม่ใช้ได้
เหมือนไม่ใช่ เหมือนใหญ่ไปเออ อ๋อ
ยังบ่ทันเข้าเบ้า
ยังไม่เข้าเบ้า
A R ครับออกไปครับออกไป ครับ
15 นิ้ว
5.5 6 โอเคนะครับที่เรา calibrate ไปเมื่อกี้
ครับ 6ใช่ตรงเลยครับ
ดึงอันนี้มาครับผมใส่6บ่
โอเค
6
โอเค
โอเค
ครับแล้วทีนี้เมื่อกี้เราตอกอันนี้ไปทุกอย่างเอาออกให้หมด ยังครับ เอาขวา
ก็ไม่เยอะนะ
ถ้าตรงนี้เราตอกแล้วลงครั้งเดียวนี่ ก็แสดงว่าที่เรา calibrate ใช้ได้
น่าจะใช่
0 20ได้ไหมครับ12 นาฬิกาป่ะ
บุย ใช่ครับใช่ใช่เอาเลย มันดินเยอะครับ มันทำให้
อันนี้30
ข้างนอกจะรู้ไหมใน12 นาฬิกาขึ้น
เอ้าก็สูงสุดครับจุดสูงสุด
ก็นั่นเดี๋ยวสูงสุดไหม
จุดสูงสุด
ตั้งแนวดิ่งกันเด้
เอียงออกมานิดนึงอะนะ
แกน x แกน y เลย
โอ้ย
อันนี้30นะครับมันขึ้น 35 35
ครับ 30 35ได้
ลองดู
นี่หัวหน้ามาคนเดียวเลย ไม่เผื่อแผ่ใครเลยทีนี้
ถ้าไม่ได้ก็คือเราน่าจะ calibrate ผิดวิธี
โอเคเป๊ะครับ
ห้าใช่ไหม
เห็นไหมครับเมื่อกี้35เราใส่ 30
เป๊ะเป๊ะ พอเรา 35 30โอ
โอเค
แสดงว่าโอเคแสดงว่าที่ทำเราทำไป
เคครับ
calibrate ได้
ถูก
เป๊ะ
ควรจะเป็นล้อเหล็กใช่ไหมครับ ในการทำ
คือครับใช่มันต้องเป็นล้อเหล็กครับ
กระทะ
ทีนี้เอาของอาจารย์จริง